ติดแล้วครับนั่นฮะ ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่ครับนั่นนะ โอ้โห ติดแล้วครับนั่นนะ ติดแล้วครับ ใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่ครับนั่นนะ โอ้โห ทุกคน ติดแหครับ นี่จะเอาได้นี่ ใหญ่ด้วยตัวนี้ครับ โอ้โห น้ำลึกนะเนี่ย โอ้โห ปลาอยู่ครับทุกคน โอ้ น้ำลึกวะ โอ้ น้ำลึกพร้อม โอ้โห โอ้โห ทุกคน โอ้โห นั่นนะ โอ้